สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง
ยังอยู่กับสองคนนะครับ ต้นครับ
ทันค่ะ
เจอเราสองคนนะคุณผู้ชมการรับชมนะครับ มีเหมือนเดิมทุกวันนะครับ กับ สาม ช่องทางนี้เลย Facebook นะครับ com YouTube ครับ daradaily official ทาง TikTok เช่นกันนะครับ daradaily official นะ ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เวลาดีบ่ายโมงเป็นต้นไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ Okay.
ค่ะ วันนี้ก็ทักทายแฟนๆทุกทุกคนเลย วันนี้ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นใช่ไหมแม่ วันแรก
เดือน ของเดือน
เออ เป็นยังไงกันบ้าง อะไรนะ ครึ่งปีแล้วใช่ แป๊บๆเนี่ย ปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่เร็วมาก เร็วกว่าปีที่แล้วอีกว่าแม่
อ่าเวลาเดินไวมากนะ
โอ้
แต่ก็รายการของเราก็ยังมีข่าววงการบันเทิงให้คุณผู้ชมได้ดูไม่เว้นวันหยุดนะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับมีข่าวมากมายนะครับ มีข่าวความน่ารักของคู่นี้นะครับ กองทัพพีแล้วก็สาวมินนะที่ล่าสุดนะทั้งคู่นะ มาเปิดใจถึงความสัมพันธ์นะครับ จะเป็นคู่จริงหรือว่าคู่จริงนะครับ ห้ามพลาดชมกันนะครับ
เป็นคู่จิ้งยังไงนะเอา
คู่จิ้นหรือว่าคู่จริง
อ๋อ
ห้ามพลาดชมกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีสัมภาษณ์ของแม่เป้ยปานวาดด้วยค่ะทุกคนค่ะ ที่ออกมาเปิดใจในเรื่องของคลิปครบรอบแต่งงาน สิบสอง ปีค่ะ
แล้วก็ไปปังกันต่อกับหนุ่มคนนี้นะครับ กับหนุ่มวินเมธาวินนะครับ ที่ล่าสุดนะ ไปเฉิดฉายความปังนะครับ ที่เซียงไฮ้นะ จะหล่อเกินต้านขนาดนะครับ ห้ามพลาดชมกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวปังๆของน้องบิวกิ้นด้วยค่ะทุกคนค่ะ ล่าสุดเขาเป็น brand am แล้ว เออ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันจ้า
แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ความปังความหวานของคู่นี้นะครับ คู่ของฟรีแล้วก็เบกกี้นะ ที่ล่าสุดนะ บอกเลยว่าซีนเด็ดนะครับ กับเรื่องปิ่นภักดิ์นะ
อ่า
ทำเอานี่แฟนๆฟินกันหนักมากนะครับ ช่วงท้ายรายการห้ามพลาดชมกันนะครับ
ครับผม
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันดีกว่าครับคุณผู้ชมข่าวของความน่ารักของคู่จิ้นเคมีที่ทุกคนรอคอยนะครับ อย่างคู่ของกองทัพพีแล้วก็นางเอกสาวนะครับมิ้นท์ลันลวีนะ ที่เขานะทั้งคู่จะมีผลงานด้วยกันกับละครเรื่องดวงใจเทวพรหมนะครับ ตอนดุจอัปสรแต่รู้หรือเปล่านะครับว่าความจิ้นของคู่นี้แรงเกินต้านนะครับ
อืม
ขนาดละครยังไม่ on air เนี่ยแฟนๆก็จิ้นกันหนักมากนะครับ แถมล่าสุดนะครับทั้งคู่นะมีแบบว่าไปทำบุญด้วยกันด้วยนะแล้วก็
จ้ะ
ที่หนุ่มพีคนะครับไปออกรายการนะครับสามแซ่บนะครับมีการแบบว่าแซวกันเกิดขึ้นว่าหนุ่มกองทัพพีคเนี่ยไม่โสดแล้วถ้าใครไปดูนะแฟนๆก็จับจ้องว่าสุดท้ายแล้วจะโสดหรือว่าไม่โสดนะครับแน่นอนแฟนๆก็จิ้นมิ้นท์กับกองทัพพีคกันหนักมากมีโอกาสเจอทั้งคู่นะครับก็ต้องไปถามกันสักหน่อยสุดท้ายแล้วนะครับเป็นคู่จริงหรือว่าคู่จิ้นนะครับ
ครับ จ้ะ
นอกจอก็ตีกันค่ะ
นอกจอก็ ตีกันพอสมควร ครับผมก็เนี่ยแหละครับเหมือนแบบว่ามันเป็นการทำงานที่เราทำมาด้วยกันนานอะไรเงี้ยฮะก็คือทุกคนได้เห็นในมุมนั้นนั่นแบบนั้นเยอะแล้ว
น่ารักเยอะแล้ว
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมที่
แปลก
<laughs> แปลกๆก็ถือว่าแฟนๆทุกคนก็ support พวกเราเต็มที่
ๆอืม
คือตั้งแต่ teaser ออกมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวดวงใจเทวพรหมด้วยซ้ำทุกคนก็คอยให้กำลังใจตลอดเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆอืมก็ให้ทุกคนตอนเนี้ยในในจอก็ให้ทุกคนไปดูกันในดุจอัปสรแล้วกันเนาะนี่ก็
อืม ค่ะเราจะไม่ spoil เยอะมาก
ใช่เราขอไม่ไม่รู้ว่า spoil ได้เยอะขนาดไหน แต่ว่าให้ทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าในจอจะเป็นยังไง
<laughs>
นอกจอเหรอครับ
ดูใน ไอ จีของมิ้นท์แล้วก็ของพีค <laughs>
ไอจีครับผม แล้วก็ของพีคครับผมเอาเป็นว่าก็ให้มันเป็นธรรมชาติแล้วกันเนาะเอาให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติว่าให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันมันเป็นคำตอบดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนนะมันเอ่อได้ทุกคนได้โฟกัสกับละครที่ผลงานที่เรารอคอยมาตั้งสองปี
น่าจะตีกันมากกว่าค่ะ <laughs> น่าจะเลยคำว่าเขินเป็นหมั่นเคี้ยวมากกว่าค่ะ
น่าจะตีกันมากกว่า น่าจะอีกแป๊บเดียวน่าจะตีกันน่าจะต่อยกันแล้วล่ะครับ
<laughs> จริงๆเขาเป็นคนขี้แกล้งอย่างที่หนูบอกค่ะแล้วถ้าทุกคนได้ติดตามตั้งแต่เปิดกล้องทุกคนจะรู้ค่ะว่าเขาเป็นคนขี้แกล้งมาก
ขี้แกล้งตรงไหน ไม่จริงครับผม
เขาก็เป็นสุภาพบุรุษอีกคนนึงค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> อืม
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราเราสนิทกันครับสนิทกัน แล้วก็ทางครอบครัวเราตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ
อืม
ก็ก็สนิทกันแล้วก็เขาเป็นคนคือเขาชอบทำบุญเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีไม่ใช่แค่เราเนาะมีพี่เซนต์ด้วย
ทำบุญใช่แล้วก็มี
มีเอ่อกีฬาเล่นกีฬาก็
กีฬา มีกวนๆกันด้วยค่ะ
ใช่ครับ ก็เลยอ่าเราเราตอนนี้เราก็สนิทกันครับ แล้วแต่แฟนๆเลยแต่ว่าก็ก็อยากให้ทุกคนอ่าช่วย support ผลงานพวกเราทั้งคู่ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องดุจอัปสรอย่างเดียวก็ทุกเรื่องเลยที่เราเราตั้งใจทำงานมา เราทั้งสองคนทำเต็มที่เนาะ
อืม
ทีมงานทุกคนทำเต็มที่เหมือนกันยังไงก็ฝากด้วยก็อยากให้ทุกคน
ค่ะ
support พวกเราเยอะๆครับเอ็นดูพวกเราเยอะๆครับผมคือที่ชัดๆแน่ๆก็ก็แซวครับก็มีแซวแต่ก็มีแซวเยอะอยู่ก็คืออาศิระครับดุจอัปสรครับอันเนี้ยเจอคือไปกันเยอะเหมือนกัน
แซว <laughs> เดี๋ยวเราสอนค่ะ
ใช่ไหมดุจอัปสรค่ะอาศิระครั่บอะไรเงี้ยครับอันนี้เยอะเยอะมากเอาจริงๆพวกเราทำหน้าที่ในฐานะนักแสดงเต็มที่แล้วถามว่ากดดันไหมอยากทำให้มันออกมาดีเต็มที่ที่สุด
ใช ไม่ได้เรียกว่ากดดันนะคะแต่ว่ากดดันตอนที่ได้รับบท แล้วก็กดดันตอนที่ถ่ายทำแล้วพอได้ถ่ายทำแล้วเราเต็มที่แบบสุดๆแล้ว แล้วก็ทั้งบททั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทุกคนในเรื่องคือทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้วมันก็เลยเลยคำว่ากดดันไปแล้วมันมันเป็นความสบายใจแล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นมากกว่า
ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีที่จะได้ให้ทุกคนได้แบบรับชมกับเรื่องราวที่เราถ่ายทอดออกไปอะค่ะ
ครับ
หนุ่มกองทัพพีคนะว่าปล่อยให้เป็นตามธรรมชาตินะแล้วก็ก็มีแบบว่าสาวมิ้นก็แซวก็เหมือนกับว่าชมว่าหนุ่มกองทัพพีคเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ความสัมพันธ์นะครับก็อย่างที่บอกไปว่ายอมรับว่าสนิทกันเพราะว่าครอบครัวนี้เขามีการว่าชอบไปทำบุญร่วมกันนะเพราะว่าสองปีแล้วที่ทั้งคู่เนี่ยไปทำบุญร่วมกันนะปีที่สามมาต้องมาอย่างแน่นอนนะครับ
จ้ะ อื ม จ้ะ
ตกใจหมดว่าพูดอะไรผิดเมื่อกี้ แต่ตอนนี้สนิทกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าแฟนๆรอลุ้นก็แล้วแต่แฟนๆเลย เราสองคนก็รอลุ้นเช่นกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ละครใกล้จะลงจอให้รับชมกันแล้วนะครับ เริ่มตอนแรกอ่ะ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะไปดูกันนะครับ
อืม
กับนี่เลยหม่อมหลวงอาชิระจุฑาเทพ แล้วก็ดุจอัปสรเขาจะมีชื่อเล่นว่าพี่เพชรแล้วก็น้องฟ้าในเรื่องอ่ะติดตามชมนะแต่ว่าเคมีอ่ะดีเกินต้านนะ
อ่า
แฟนๆก็รอลุ้นกันละกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าความสัมภาษณ์ที่ดูไปก็มีดูเหมือนว่า พูดไม่เต็มปากหรือเปล่า
มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นมันมีความน่ารักมันมีความเคมีเคใจมันมีความสนิทสนมแต่ก็ทำเหมือนแบบว่าเออมีเส้นบางๆนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่ารักคู่นี้เป็นอีกคู่ที่เวลาเวลาที่เราดูอ่ะแม่ขนาดดูแค่นี้ยังรู้สึกว่า
อ่า อ่า ครับ
อุ๊ยน้องน่ารักจังเลยมาดูเขินเราเขินเองแล้วเราไม่รู้ว่าน้องเขินหรือเปล่า
แต่เชื่อว่าแฟนๆก็เขินเช่นกัน
ใช่ไหมแล้วน้องน่ารักเวลาเขาคุยก็แบบมีมีมองบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่น่ารักมากเลยคู่นี้อินละครไม่รู้แหละอินไปหมดอินทุกคู่นี่บอกเลยชอบมากๆเลยก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะแม่ว่าจะยังไง
อื ม ใช่ก็เดี๋ยวละครออนอาจจะว่า
อืม
ปังเกินต้าน
มันจะต้องฟินมันจะต้องจิ้นกว่านี้อีกอะอะว่ากันง่ายๆณนาวณนาวยังจิ้นอยู่ใช่ปะ
อืม ก็เราติดตามนะ พี่เพชรตอนนี้ก็บอกว่าแฟนๆก็จิ้นอยู่นะเพราะว่าเขาจิ้นตั้งแต่ตอนงานช่องสามแล้วที่เขาไปลงเตะบอลกันใช่ไหมครับแล้วก็หนุ่มกองทัพพีคเนี่ยเขามีการเจ็บขา
โอ้ อื ม อ่า
แล้วสาวมินก็ดูแลอ่า
อ่าพอละครออนอาจจะเป็นแบบคู่จริงแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยว
นั่นสิรอติดตาม
รอดูกันต่อไปค่ะ อ่ะโอเคทุกคนคะมาต่อกันที่เรื่องราวของคุณแม่สุดสตรองค่ะอย่างแม่เป้ยปานวาดค่ะทุกคนค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเนาะว่ายอมรับว่าได้บล็อก
Okay.
ไอ จี คุณสามีค่ะเพราะว่าอยากจะปกป้องความรู้สึกของตัวเองรวมทั้งณตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะว่ายังคงเป็นสามีภรรยากันอยู่หรือไม่ค่ะทุกคนแต่ว่าเรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะเพราะว่ายังมีข่าวลือเรื่องรักสี่เศร้าด้วยแม่โอ้นะคะแล้วก็ในเวลาต่อมาเนี่ยแม่เป้ยก็ได้ลงรูปแล้วก็คลิปตัวเองในชุดเจ้าสาวค่ะแล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งที่เตรียมไว้ในวันฉลองครบรอบแต่งงานสิบสองปีแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ใช้ อ่ะเจอแม่เป้ยมาออกงานค่ะก็ต้องถามทุกประเด็นกับแม่เป้ยกันค่ะ
จริงๆจริงๆจริงๆต้องโพสต์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเพราะเป็นวันที่ครบรอบการแต่งงานจริงๆ แต่ว่าก็ในช่วงนั้นก็เรามีความรู้สึกว่าความรู้สึกของเรามันยังยังหาบทสรุปอะไรยังไม่ได้ แต่ณวันนี้เราเราเรามีบทสรุปแล้ว ก็เลยโพสต์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องโพสต์เพราะว่ามันเป็นเครดิตที่เราต้องให้กับสถานที่รวมถึงชุดด้วยอะค่ะชุดที่เขาแบบว่าหอบกันมาแบบว่าให้เป้ยได้ใส่บวกกับสถานที่ที่พี่จอร์จเมตตา ให้สถานที่ในการถ่ายทำก็เป็นเรื่องปกติของของดารานักแสดงอยู่แล้วค่ะเวลาที่เราไปใช้สถานที่หรือว่าใช้เสื้อผ้าแบรนด์ไหนเราก็ต้องขอบคุณเครดิตก็ต้องให้จริงๆคนก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละความรู้สึกแย่มันผ่านมานานแล้วค่ะมันไม่ไม่ไม่มันไม่มีตรงนั้นแล้วค่ะทุกวันนี้มีความสุขดีค่ะเป้ยคิดว่าเป้ยรับมือได้ค่ะณชั่วโมงนี้นะตอนนี้เป้ยเป้ยโอเคมากๆแล้วลูกสองคนก็โอเคมากๆค่ะคือเป้ยมีความรู้สึกก็แค่ตั้งใจอยากจะเซอร์ไพรส์อะค่ะกับเจอเซอร์ไพรส์กลับ
อะไร
ไม่ได้อยากให้มันเศร้าเลยคือก็อยากให้ให้คือเราอะผ่านแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วเราเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับการโพสต์อันนี้คือตั้งใจโพสต์เพื่อเป็นการขอบคุณก็ก็อย่างที่สัมภาษณ์คราวที่แล้วอะค่ะคือจริงๆคือมันไม่ได้อยู่ๆปุ๊บปั๊บแล้วมันก็จะแข็งแรงนะคะระยะเวลาต่างๆแล้วก็ตามเหตุการณ์ตามเนื้อผ้าหลังหลากหลายอะค่ะมันมันไม่ได้แบบจู่ๆจะมาเจอปุ๊บทำใจได้เลยเอออะไรเงี้ยมันมันสะสมค่ะเป้ยรับแล้วก็ยอมรับมันแล้วก็เป้ยก็เข้าใจคืออย่างที่บอกค่ะทุกๆอย่างมันมีข้อดีของมันเสมอมันมันจะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดก็ต้องขอบคุณค่ะแล้วก็ ก็ถือว่าก็เป็น memory ที่มันดีๆเขาโอเคพยายามพยายามทำความเข้าใจเรื่อยๆค่ะไม่ได้ยัดเยียดถ้าวันไหนที่เขามีคำถามก็เราก็จะมีเราพร้อมมีคำตอบให้เป้ยไม่มีน้ำตาตั้งแต่ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นค่ะเขาเรียกว่าเรียนรู้เข้าใจเปลี่ยนแปลงและยอมรับมันคือก็ยังเป็นความปรารถนาดีความหวังดีที่มีให้กันนะคะ
เดี๋ยวความรักของเราคือมอบให้ลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกทั้งสองคนเลยค่ะ รวมถึงตัวเองด้วยค่ะไม่ว่าจะมีใครเข้ามานะตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องลูกก่อนค่ะที่เป้ยตัดสินใจแบบนี้ทุกวันนี้ก็เพราะเหตุผลนี้ค่ะก็แค่ทำเพื่อตัวเองมา
อ่ะก็เป็นอย่างที่แม่เป้ยตอบไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะเรียนรู้เข้าใจเปลี่ยนแปลงและยอมรับมันนี่นะทุกวันนี้แม่ก็บอกแล้วว่าตอนนี้แม่ก็มีความสุขนะคะทุกคน ตอนนั้นก็เหมือนแบบตั้งใจอยากจะเซอร์ไพรส์แต่ว่าเจอเซอร์ไพรส์กลับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแม่เป้ยนะคะ เชื่อว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำเนี่ยก็คือเพื่อลูกๆอยู่แล้ว ทุกๆคำตอบที่แม่ทำทุก ๆ เส้นทางที่แม่จะเดินก็คือเพื่อลูกๆอยู่แล้วไงก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะจ๊ะแม่เก่งมากแม่ strong มากที่สำคัญ ภาพในคลิปใดๆ แม่สวยมาก
อ่า
แม่สวยจริง ๆ แม่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นไอดอลของสาวๆนะแม่นะ เป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยจ้า
ไปต่ออีกหนึ่งข่าวดีกว่าคุณผู้ชมนะครับข่าวของหนุ่มหล่อกันบ้างนะบอกว่าใช้คำว่าโตมาบนเครื่องบินไม่เกินจริงนะครับสำหรับหนุ่มคนนี้นั่นคือหนุ่มวินเมธวินนะครับเพราะบึ้งเพราะพึ่งนะครับล่าสุดนะบินนะครับมาจากนะครับประเทศฟิลิปปินส์นะครับไปโชว์ตัวมาล่าสุดนะที่เวทีมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์สองพันยี่สิบสี่นะครับแล้วก็กลับมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับล่าสุดนะคุณผู้ชมเขาก็บินกันต่อเนื่องนะครับเพราะหนุ่มวินเนี่ยเขาได้บินลัดฟ้านะครับไปสู่แดนมังกรเพื่อเข้าร่วมงานนะครับ
Okay.
จี คิว นะครับ Creative สอง พันยี่สิบสี่ ณ มหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งนับว่าเป็นการจัดงานกาล่าสุดยิ่งใหญ่ครับ สถานที่เนี่ยดูหรูหรามากคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับ หนุ่มวินนะครับ เข้ามาในโทนท่านลุกนะ ที่บอกเลยว่าเดินพรมแดงหล่อมากคุณผู้ชม นี่เลยกับชุดนี้ครับ ชุดสูทสีเทาเรียบหรูในสไตล์นะครับ จีนประยุกต์ ส่วนลุคที่สองนะครับในการนั่งชมโชว์นะครับเป็นชุดสูทสีแดงที่ดูโดดเด่นนะครับ ดึงดูดสายตาเป็นอย่างมากคุณผู้ชม
อืม
และหนุ่มวินนะครับยังถือเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับคนไทยเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับนะครับเกียรติเข้าร่วมงานระดับใหญ่ระดับประเทศในงานครั้งนี้อีกด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม total look ชุดนี้เราให้พันคะแนนเต็ม และเมื่อกี้นะครับชุดสูทสีแดงเราก็ให้พันคะแนนเต็มเช่นกันนะครับ
เออ <chuckles>
โดยมีเหล่าศิลปินนะครับในงานนี้เขาบอกเลยว่ามีดาราชั้นนำของประเทศจีนนะครับเข้าร่วมงานนะครับกว่า หกสิบ คน แล้วก็หนุ่มวินเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลนะครับระดับท็อปบนโลกแฟชั่นตัวจริงจริงๆนะครับ เห็นแล้วเราก็เห็นแล้วเราปรบมือให้เลย เพราะว่าเขาก็คือหล่อจริงๆไปงานไหนไม่ทำให้ชาวไทยแล้วก็แฟนคลับทั่วโลกผิดหวังนะครับลุคไหนก็เอาอยู่
อืมอืม
และที่สำคัญนะออร่านี่เปล่งประกายมาก
เออ
อ่า
แม่อ่านแม่อ่านดิ
ไม่จึ้งจะอึ้งมากอ่า
<laughs>
จริงๆนะ ถ้าเราไม่จึ้งเราก็จะอึ้งมาก เพราะเราต้องจึ้งไง เพราะว่าหนุ่มวินเขาทำถึง
เออเออเออ อื
แต่ก็ติดตามมาได้นะช่วงหลังจากนี้ก็จะมีแบบว่าผลงานอีกมากมายนะครับ
ม
อย่างที่บอกไปว่าบินข้ามประเทศมาเมืองไทยปุ๊บบินไปประเทศนู้นไปประเทศนี้สมราคานักแสดงแล้วก็ซุปเปอร์สตาร์ตัวท็อปคนหนึ่งที่แบบว่าแฟนคลับมากนะแฟนคลับเยอะด้วยนะ
อืม
น่ารักนะ เนี่ยก็ติดตามผลงานของหนุ่มวินกันได้นะครับ
ค่ะ
Okay.
รวดเร็วทันใจมากเลยเตยจับเวลาซิกี่นาทีในข่าวเนี้ย <laughs> เออ
พอเราเห็นความหล่อของหนุ่มวินเราก็บอกว่า สะกดไง
อื
อ่าอยากหยุดเวลาไว้
ม เออ <laughs> วาซานเอออ่ะก็หล่อๆแบบนี้ค่ะได้เห็นหน้าของน้องแต่ว่าเดี๋ยวก็รอดูในลุคถัดๆไปของน้องเวลาน้องไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เชื่อว่าแต่ละลุคยังไงแม่ให้กี่คะแนนนะ
ครับ เราให้ หนึ่งพัน คะแนนทุกคนเออเดี๋ยวต่อไปเราจะมี
ปัง
up level แล้วเป็น หนึ่งแสน คะแนนแล้วเออ
แม่
ใช่ก้าวกระโดดไปเลย
เออทำถึงนะคุณนะ
ทำถึง
<laughs> โอเคทุกคนค่ะ ไปกันต่อที่ข่าวดีแบบปังๆค่ะ ของหนุ่มคนนี้เลย น้องบิวกิ้นพุทธิพงศ์ค่ะทุกคน คนนี้ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ตัวน้องเองก็มีโอกาสนะคะ ได้ร่วมงานกับทางแบรนด์ Gucci หลากหลายครั้งเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทุกคน ตำแหน่งที่รอคอยก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เพราะว่าทาง Gucci ค่ะได้ประกาศแต่งตั้งนะคะ ให้น้องบิวกิ้นค่ะ เป็น brand ambassador คนล่าสุดของแบรนด์โอ้ นะคะทุกคนและแน่นอนว่าทันทีที่ประกาศออกมาก็ทำเอาแฮชแท็กค่ะ บิวกิ้น BA Gucci นะคะ ก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทันที โอ้โห แล้วถ้าใครได้เห็นภาพแม่ หล่อมากหล่อจึ้งทำถึงแบบสุดๆอ่ะ มันดีมากอ่ะ โอ้ใส่ต้องหูต้องหูผมเผ้าการแต่งน้องแต่งหน้าใดๆแล้วชุดโอ้โห แม่ลงตัวไปหมดเลย หล่อมาก แล้วดูสันกรามเป็นไงแม่ โอ้โห ชัดเวอร์ดูเป็นพ่อหนุ่มแบบยังไง พ่อหนุ่มแบบจะ bad ก็ไม่ bad นะเออแต่ดูดีหล่อมากทุกคนแบบหล่อสมมงทำถึงจริง ๆ อันนี้ยอมรับเลย เห็นแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยจึ้งอ่ะ ใช่อ่ะ Gucci เลือกไม่ผิด เออ นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งตัวน้องบิวกิ้นเองค่ะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ด้วยการลงภาพพร้อมกับแคปชั่นค่ะ ที่แปลเป็นไทยว่า ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Gucci และตื่นเต้นสุดๆ กับสิ่งที่กำลังจะมาถึง นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็รอกันได้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเดินทางไปร่วมชมแฟชั่นโชว์นะคะ คอลเลกชัน Gucci Men Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ที่มิลานประเทศอิตาลีค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ เอาสิ จะได้เห็นความจึ้งของน้องแน่นอน นี่ขนาดแบบเปิดตัวมาเนี่ย แค่แบบประกาศแต่งตั้งอะแม่
ครับ
ยังดูดีขนาดนี้เลย เออ หล่อเนาะ พี่เห็นแล้วพี่แบบ เฮ้ยกิน กินหล่อใช่ลุคเนี้ยเป็นลุคที่อ่ะพี่พูดเลย พี่ไม่เคยเห็นกินลุคนี้อ่ะ แล้วดูหล่อขาวสะอาด เป็นคนใหญ่คนโต เป็นคนมีตำแหน่ง <laughs> สมฐานะ เออ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องบิวกิ้นแล้วก็แฟนคลับด้วยจริงๆนะที่ โอ้โห ยังไงเต้าอ้วนของเรา <laughs> เออแฟนๆบอกว่ารอนานแล้วค่ะ ในที่สุดไง เห็นไหมก็เป็นจริงแล้วทุกคนค่ะ เออ แล้วจริงๆคือลุคนั้นอะ ดี ดีแบบทุกคน ดีแบบดีแบบกัดปากอะว่าง่ายๆ <laughs> Gucci boy ใช่ปะโอ้
แก๊งนี้ก็จะมีใหม่ดาวิกา
ใช่ ใช่ไหม โอ้โห มีแต่ความปัง มีคุณใหม่ ใช่ไหมแล้วมีน้องกราฟ แล้วก็มีน้องบิวกิน โอ้โห เสริมทับกันเข้าไป ไม่ธรรมดา แล้วคุณคิดดู ถ้าสมมติว่านะวันหนึ่งเขาได้ไปร่วมงานกันน่ะ แล้วก็เป็นสามคนที่แบบไปเฉิดฉายอะแม่ เราก็รู้สึกภูมิใจเนาะ เออ แต่เป็นว่าเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด นี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะว่าน้องกินของเราจะมาในลุคไหน มันค่อนข้างน่าสนใจมากนะทุกคน เออ airport look เขาก็ต้องแบบเท่ๆ ดูดีมีชาติตระกูล เนี่ยคือดีมากเลยนะ <laughs> ดูดูเป็นคุณชายที่เพิ่งบินกลับมาเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยแม่เหมือนปะ
หรือว่าจึงนะ
จึงเนี่ยถือกระเป๋าโอ้โหคือดีงามไปหมดเลยนะคะทุกคนแล้วจริงๆมุมเนี้ยภาพเนี้ยขออนุญาตเถอะมองไกลๆเหมือนพีพีไหม อ้าวเอาดูดิ เหมือนปะ เอ
อ่า
อเขาว่าคล้ายกันเนี่ยแม่แม่ดูภาพนี้ถ้าแม่มองไกลๆแม่ว่าเหมือนพีพีไหมเหมือนนะใช่ไหม
นะ จริงเมื่อกี้พอพูดถึงก็คือ อา
คือใช่เลยเอ่อเขาเป็นระดับตัวท็อปไงคนนี้เขาไม่ใช่มดงงมดงานแล้วนะแม่เขาไม่ธรรมดาแล้วนะ ไม่ต้องน้อยใจว่า ใช่ไหม ไม่ต้องน้อยใจแล้วนะคะคุณหนูบาลองอะไรก็แล้วแต่คุณก็เป็นคุณชาย Gucci แล้วนะจ๊ะน้องบิวกิ้นนี่ไงฐานะฐานันดรศักดิ์อะไรใดๆก็คือเหมาะสม
อ่า
<laughs> บ้าบอโอนะคะทุกคนค่ะอ่ะ ก็ยินดีกับน้องด้วยจริงๆนะก็ขอให้น้องทำแบบสิ่งสิ่งนี้ในเรื่องของด้านแฟชั่นอะไรใดๆก็ขอให้น้องตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างก็จริงๆอ่ะเชื่อว่าน้องอ่ะตั้งใจอยู่แล้วแต่ขอให้ปังๆแบบโอ้โหกระฉ่อนโลกไปเลยละกันค่ะ
ครับ มาปิดท้ายดีกว่าคุณผู้ชมนะครับข่าวของคู่นี้นะเรียกว่าแฟนคลับนะครับของพี่ฟรีนสโรชาแล้วก็น้องเบกกี้นะครับรีเบคก้านะได้ดูผลงานนะครับทั้งคู่ในปีนี้แบบเต็มอิ่มจุใจกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะมีภาพยนตร์นะครับเรื่องยูเรนัสนะครับสองสามสองสี่นะครับประกาศวันฉายไปแล้วคุณผู้ชมสี่กรกฎาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็นะครับยังมีอีกหนึ่งซีรีส์นะครับเป็นซีรีส์วายยูริแนวพีเรียดย้อนยุคนะครับกับเรื่องปิ่นภักดิ์ที่เจาะคิวนะครับรอ on air ในปีนี้อีกด้วยและก่อนหน้านี้นะครับทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้นะครับ เคยออกมานะครับอัปเดตว่าถ่ายทำใกล้เสร็จแล้วเหลือไม่ถึงอีกประมาณสิบคิวและจะถ่ายคิวสุดท้ายนะครับวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้โดยซีรีส์นะครับมีทั้งหมดนะครับสิบหก อี พี ด้วยกันส่วนที่ยากนะครับก็จะเป็นเรื่องภาษาเพราะว่าต้องใช้นะครับคำศัพท์ในวังคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบว่าแนวพีเรียดย้อนยุคนะครับและเมื่อวานนี้นะครับทางโซเชียลของปิ่นภักดิ์นะครับก็มีการปล่อยภาพซีนเด็ดต่างๆออกมาคุณผู้ชมของทั้งคู่นะบอกเลยว่าน่ารักแล้วก็เห็นแล้วคือซีนเด็ดสวีทกันมากคุณผู้ชมนี่เลยนะครับแล้วก็มีการติดแฮชแท็กด้วยคุณผู้ชมแฮชแท็กปิ่นภักดิ์
อืม จ้ะ อืม
คิว ห้าสิบเอ็ด นะครับใกล้เสร็จแล้วแล้วก็มี keyword นะครับ The Royal นะครับปิ่น in coming ก็เหมือนกับว่าใกล้แล้วเออทำเอานะครับติดเทรนอันดับที่หนึ่งแล้วก็ที่สองกันเลยจ้า
ซัมมิ่งเออ
ปังมากหนึ่งกับสองมาแบบว่าติดๆกันคุณผู้ชมแน่นอนนะครับเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับเป็นอย่างมากนะเพราะหวานฉ่ำกันมากมีทั้งซีนบอกรักที่หน้าต่างนะครับนั่งสวีทกันบนตึกคุณผู้ชมเมื่อกี้นะควงคู่ไปลอยกระทงก็มีนะรวมไปถึงนะครับซีนขี่ม้าเที่ยวริม
แม่รอรูปหน่อยเร็วแม่พูดแม่รอรูปก่อนแม่
นี่เราเมื่อกี้เป็นซีนที่บอกว่าริมหน้าต่างแล้วก็นี่เป็นซีน
เออ
ลอยกระทงด้วยกัน
เออ
รวมไปถึงนะครับซีนเมื่อกี้ที่เราดูไปเลยมาแล้วใช่ไหมนี่เป็นซีนขี่ม้าริมทะเลหวานมาก
เออหลายคนแซวว่าอะไรรู้ปะนาลีขี่ม้าขาว
อ่า แต่เด็ดที่สุดยังมีนะกับซีนซีนนี้คุณผู้ชม
จ้ะ เดี๋ยวน้องพูดเองดีกว่าไหมเออหนูหนูกลัวหนูกลัวแม่จะพูดแบบว่าอะไรออกไปเขาจุบกันเออเพราะว่าในนี้มันเป็นคำนี้เดี๋ยวเผื่อมันจะมีเหลืองๆอะไรใดๆนะคะทุกคนค่ะก็
ได้ได้อ่ะ อ่าอ่าก็ อ่า อ่า
ดูแล้วก็รู้สึกได้ถึงแบบเคมีเคใจ
ครับ
ความคลั่งรักความหวานฉ่ำอะไรใดๆโอ้ น้ำตรงน้ำตาลเซนนี้ปล่อยไปแล้วใช่ไหมนี่
นะ
ใช่ไหม
นี่เป็นซีนที่บอกว่าเขาบอกว่าปล่อยภาพเซตใหม่มาล่าสุดนะครับเป็นซีนที่บอกว่าพี่ฟรีนนะครับต้องเข้าพิธีมั่นนะครับกับคนที่ตัวเองไม่ได้รักคุณผู้ชมรวมหนังซีนต่างๆนะครับที่ปล่อยออกมาแบบว่าเรื่อยๆจนแบบว่าแฟนๆก็สามารถเข้าไปส่องกันได้นะครับกับแฮชแท็กปิ่นภักดิ์
แม่สวยๆอืมอืม เออ
คิว ห้าสิบสอง คองคู่หมายหรือไม่ก็ไปติดตามได้นะครับทางโซเชียลของปิ่นภักดิ์นะเอาเป็นว่าแฟนๆของทั้งคู่นะครับอดใจรออีกไม่นานแหละคงได้ดูกันอย่างแน่นอนแค่เห็นแค่
อืม
ภาพออกมาแบบนี้เราก็อยากดูแล้วว่าอยากให้ on air วันพรุ่งนี้ได้ไหม
เออเออ
ไม่ต้องตัดต่อแล้วเพราะว่าเราอยากดูแล้วแต่อย่างที่บอกไปว่าอดใจรอเพราะว่าปีนี้ก็ดูผลงานของทั้งคู่แบบว่า
<laughs>
กันเต็มอิ่มจุใจกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วเมื่อกี้เห็นภาพแต่ละซีนแต่ละฉากคือหวานกันมากอ่ะชอบซีนทุกซีนเลยอยากดูมาก
อื ม ชอบอันใหม่คือซีนบนโซฟา
อ่า
แต่เราลงไม่ได้ <laughs> โอ้ยดีมากทำถึงจริงทุกคนค่ะเขาบอกว่าเป็นโซฟาแห่งความลับ
อ่า
<laughs> แต่เป็นโซฟาที่อยู่กลางบ้านเลยนะทุกคนค่ะเออเขามีการอะไรใดๆไปดูไปดูไปดูเอออันเนี้ยชอบมากนะซีนนี้อ่ะ <laughs> หลายๆคนก็แซวในเรื่องของพานใดๆเออ
อืม
เนาะ
รอติดตามแล้วกันนะใกล้ละ
ใกล้แล้วแม
นี่
Okay.
่
มีการแบบว่า แล้วมากินปุ๊บนี่
แวะ <laughs> ทุกคน
ไปเที่ยวงานวัด
ทุกคนท่าพี่ต้นเมื่อกี้คือตลกมากนี่พูดจริงเออ
ก็รอติดตามกันได้นะครับผลงานทั้งซีรีส์นะครับแล้วก็ไปถึงภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวดูภาพยนตร์ก่อนนะวันที่สี่กรกฎาคมนี้นะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะเชื่อว่า
Okay.
อืมอืม
ยังมีอีกหลายผลงานนะครับที่คุณผู้ชมนะครับได้ดูแบบว่าไม่มีให้พักกันอย่างแน่นอนครับ
นี่ก็คือก้มดูตลอดเลยนะในแฮชแท็กอ่ะเออดีงามมากรูปนั้นละค่ะก็คือแช่แบบนานๆ <laughs> เนี่ยแม่
โอ้
บอกแล้วว่าเป็นโซฟาแห่งความลับ
นะ อยากดูแบบเต็มๆเลยนะ
ใช่อยากนี้ก็อยากดูแบบเต็มๆแล้วนี่ in public กับ in private เออน่ารักมากเลยทุกคนค่ะอยากให้ได้ดูกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น้องๆก็ตั้งอกตั้งใจกันมากๆจริงๆนะจ๊ะไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ
Okay.
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการคุณผู้ชมแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับสินค้าของ ดาราเดลี่นะครับ Brightening and Perfuming Shower ครับ ครีมอาบน้ำนะครับทำความสะอาดผิวกายแล้วก็แบคทีเรียคุณผู้ชมทำให้ผิวของคุณนะครับไม่แห้งตึง ผิวสะอาดนะครับรู้สึกสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณได้ใช้กัน มีกลิ่นหอมละมุนนะครับติดผิวตลอดทั้งวันด้วยสารจากดอกซากุระวิตามิน บี สาม นะครับแล้วก็ไฮยาลูรอนช่วยผิวกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้นนะครับ shower ตัวนี้นะครับราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขนาด ห้าร้อย กรัมนะเรามีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะครับเราแถมนะครับหนึ่งถุง refill shower นะครับขนาด ห้าร้อย กรัมเช่นกันนะครับแสดงว่าคุณซื้อในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้ไป สอง ชิ้นนะ ใครสนใจนะครับก็โทรมาที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับหรือไม่ก็มาสอบถามมาสั่งซื้อกันได้ทาง Facebook ของ ดาราเดลี่นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Brightening and Perfuming Shower อาบสะอาดกลิ่นกายหอมถนอมผิวนุ่มครับ ของมันต้องมีคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมนะสั่งซื้อให้กับคนที่คุณรักได้
เริ่มมี
หรือไม่ก็ถ้าของใครหมดแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อกันแบบว่าเอาไว้ติดบ้านกันได้นะสั่งไว้แบบว่ามีไว้ในที่บ้านได้อุ่นใจไงเผื่อของมันจะหมดแล้วไง
อื ม อืม <laughs> มีไว้อุ่นใจแล้วหนึ่ง
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
<laughs> ครับผ
Okay.
ม
เพอแป๊บเดียวคุณผู้ชมเวลานะครับก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมนะรายการของเรามาทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาดีนะครับบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับกับสามช่องทางนี้เลย Facebook ครับ dot com YouTube ครับ daradaily official ทาง TikTok เช่นกันนะครับ daradaily official นะและอย่าลืมนะติดตามทุกช่องทางของ ดาราเดลี่กันได้นะทั้ง Twitter นะครับ Instagram นะครับเว็บไซต์รวมไปถึงนะครับทาง ไลน์นะก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้ของทุกช่องทางของดาราเดลี่ครับ
อื ม
Okay.
<laughs> ขาดอะไรอีกปะ
นน่าจะไม่มี
เออ
ถ้าใครแบบว่าอยากมาก็มาได้ที่ลาดปลาเค้าสิบสี่
<laughs> อืม
มาดูเราจัดรายการสดกันได้
อ๋อ มายกไม้ฟงไม้ไฟ มาเป็นเพื่อนกันหน่อยแล้วตะกล้องไม่มีเลย <laughs> งงมาก หายไปไหนเอ่ย
อ่ะเผื่อแป๊บเดียวเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงก็เดินทางไปไหนช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วนะยังไงก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
<laughs> จ้ะ ครับ สวัสดีค่ะ